นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนที่บ้านเรือนประสบเหตุวาตภัยเมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเวลาแปดนาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายวรวุฒิทรงยศนายกเทศมนตรีตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอถลางและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจากเทศบาลตำบลศรีสุนทรลงพื้นที่ตรวจสอบบ้านเรือนประชาชนที่บ้านลิพรบ่อแรหมู่ที่แปดตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางซึ่งได้รับผลกระทบจากเหตุพายุหมุนโดยเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่แปดมิถุนายนพบว่ามีกระเบื้องหลังคาบ้านของประชาชนและสังกะสีมุงหลังคาแคมป์คนงานก่อสร้างมีทั้งคนไทยและพม่ารวมประมาณยี่สิบห้าหลังถูกกระแสลมพัดกระจัดกระจายตามพื้นถนนและบริเวณโดยรอบ
ครับครับแรงมากกิ่งหักลงมาดีว่ามันมีตัวค้ำอยู่แล้วแม่แกนอนอยู่ตรงนี้
ต้องแรงมาก แม่ไม่เป็นไรโชคดี
ครับไม่เป็นไร
แล้วตอนเกิดขึ้นตอนกี่โมง
ประมาณตีหนึ่งสิบนาทีประมาณ
แล้วและแม่นอนหลับอยู่แล้วแม่รู้ตัว
ตอนนั้นพอลมมันกระโชกก่อนแล้วแกออกไปแล้วก็ตัวนี้ก็ร่วงลงมาครับ
โอ้โหแม่นี่ชั้น
ซึ่งในจำนวนนี้มีโครงหลังคาสังกะสีของโรงงานผลิตน้ำในบริเวณใกล้เคียงถูกลมพัดหอบมาทั้งหมดมาทับบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดและบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดทับสิบสี่รวมทั้งยังมีเสาเหล็กขนาดใหญ่ของโครงหลังคาล่นใส่บริเวณหลังคาโรงจอดรถของบ้านเลขที่ยี่สิบเจ็ดทับสิบสี่ด้วยนอกจากนี้มีต้นไม้ขนาดใหญ่หล่อมทับบ้านเรือนประชาชนเสียหายหนึ่งหลังด้วย
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่บ้านนิพรบ่อแร่นะครับ เมื่อคืนโดนพายุที่นี่นะครับวันนี้เราพบกับท่าน นายกเทศบาลนะครับที่นี่นะครับก็นายกวาวุฒินะครับก็พาลงพื้นที่นะครับพบกับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับ ท่านผู้ช่วยครับเมื่อคืนบรรยากาศเป็นยังไงครับเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะเป็นยังไงครับ
ก็ประมาณสักตีหนึ่งสิบนาทีนะครับลมมันกระโชกมาสองช่วงนะครับกระโชกครั้งแรกเนี่ยมันก็ยังไม่มีลมหมุนฮะแต่มันเป็นลมพายุพัดแรงนะครับพอครั้งที่สองเนี่ยมันจะเป็นลมพายุพัดหมุนแล้วก็มันจะมีเศษพวกกระเบื้องหรือว่าหลังคาเนี่ยปลิวเข้ามานะครับชาวบ้านก็คือตรงนี้แตกตื่นนะครับก็เลยอยู่แต่ในบ้านแล้วก็ออกมาดูสิ่งที่พบเห็นก็คือหลังคาของโรงน้ำนะครับมันออก มาจากปลิวแล้วก็เข้ามาที่ของบ้านเรือนของชาวบ้าน
โดนบ้านของผู้ช่วยเองเลยใช่ไหมครับ
ครับตอนนี้โดนบ้านของผู้ช่วยเองครับหนักนะครับแล้วก็มันมีกิ่งไม้นะครับทะลุห้องนอนครับผมกิ่งไม้ที่มันพัดที่มันหักมาจากต้นนะครับทะลุถึงห้องนอน
ช ชาวบ้านที่เดือดร้อนตอนนี้โดนทั้งหมดกี่หลังได้ครับโดน
ประมาณตอนนี้เราสำรวจนะครับบ้านหนักๆก็มีอยู่สองหลังนะครับบ้านเลขที่หนึ่งสองเจ็ดกับยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเจ็ดทับสิบสี่นะครับ
ครับครับ
ทั้งหมดเสียหายประมาณตอนนี้คร่าวๆก็ประมาณอยู่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าหลังครับ
ยี่ ยี่สิบกว่าหลังนะครับ เห็นบรรยากาศไหมเมื่อคืนเห็นไหมครับลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับตกใจไหมครับ
ตกใจ ตกใจมาเลย มาถึงวิ่งเราก็ก้าวไปเลยจบไปเลย
แล้วตอนนี้ชาวบ้านช่วยกันไปยัง
ตอนนี้ชาวบ้านก็ซ้อมเองทำเองครับผมมตอนดึกนั้น ไม่รู้ว่าแกไหนเขาก็อย่างเบื้องหรือบ้างเขาก็แกเองทำเองครับผม พอได้อยู่กันก่อนวันนั้นเนี่ย
วันนี้ต้องถามนายกดีกว่านะครับในแง่นายก เทศบาลนะครับนายกบุตรมี ช่วยชาวบ้านได้ไหมครับ
ครับเบื้องต้นผมก็ได้ลงมาพื้นที่นะครับมาสำรวจรวมกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ที่แปดตำบลซีนทอนนะครับก็เบื้องต้นที่ท่านผู้ช่วยได้แจ้งนะครับยี่สิบกว่าหลังคาเรือนก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหลังคาโดนลมพัดปลิวไปนะครับตอนนี้ผมได้แจ้งไปทางอำเภอแล้วไปแจ้งไปทางจังหวัดให้ประกาศเป็น เหตุฉุกเฉินนะครับสำหรับไอ้พายุ พายุหมุนเมื่อคืนนะครับมาซ่องรู้รู้เล็กแล้วก็รู้ใหญ่จะทำให้ความเสียหายตามที่สภาพที่เห็นนะครับ หลังจากนี้ผมก็ได้ประสานทางปภเพื่อจะห้างงบประมาณมาช่วยเหลือกับชาวบ้านเบื้องต้นก็ให้ชาวบ้านแก้ไขปัญหา นำกระเบื้องมาปิดบังอย่าให้น้ำหลัวเข้าไปในบ้านก่อนนะครับ
ท่านผู้ใหญ่บ้านครับพื้นที่ทั้งหมดนี้มีเดือดร้อนอะไรบ้างครับในในในพายุครั้งนี้ครับเชิญครับ
ก็เดือดร้อนก็ส่วนมากจะเป็นบ้านที่กระเบื้องอ่ะกระเบื้องหลังคารั่วนะบางบ้านก็เล็กน้อยแต่มีอยู่สองหลังที่หมาก็โดนหลังคาจะเอ่อลงน้ำอ่ะ ก็เอ่อลอยเข้ามามาถึงมาเดเอ่อมาลงใส่บ้านชาวบ้านนะก็ส่วนส่วนหนึ่งก็ชาวบ้านก็ได้ซ่อมกันเองบางบางส่วนแล้วเผื่อ
เห็นบอกบางเส้นทางถนนนี่ต้นไม้ใหญ่พังด้วยอ่ะ
ครับก็ก็มีต้นไม้ใหญ่ฟางอยู่สองสองสามจุดนะใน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 หมู่แปดของเราก็ตอนนี้ก็ทางเทศบาลก็ได้มาดำเนินการไปแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็อย่างนี้บางส่วนก็มีสายไฟฟ้า ขาดบางทางไฟฟ้าก็ได้มาตัดไปแล้วบางส่วน
ทางอบจได้ช่วยท่านนายกไปบ้างนะ
ครับตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกไพบูลย์มานะครับที่ท่านได้สนับสนุนรถกระเช้าเครนคันใหญ่นะครับพร้อมอุปกรณ์และก็เครื่องไม้เครื่องมือพนักงานเข้ามาช่วยหรือต้นไม้ครับรวมกับของผมนะครับซึ่งก็ผมมีรถเครนคันเล็กอาจจะกำลังไม่พอที่จะยกต้นไม้ที่ล้มทับหลังคาเรือนของชาวบ้านนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่มีน้ำตกไอ้มีฝนตกมีพายุเข้ามา ก็ได้รับอนุเคราะห์รถแมคโครจากอบจได้มาขุดเลาะลำรางไส้ลักเบื้องต้นนะครับจนทำให้น้ำเนี่ยสามารถไหลผ่านได้คล่องขึ้นจนทำให้เกิดน้ำท่วมหลายจุดได้แก้ปัญหาไปได้หลายจุดทีเดียวนะครับป้อมเองก็ต้องขอบคุณท่านนายกไพบูลย์อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ไม่เป็นไรครับเป็น
นะครับ
กันนี้นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและนายสำราญจินดาพลนายกเทศมนตรีตำบลฉลองได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในเขตตำบลฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในเขตตำบลวิชิตและตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตด้วยนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่พบว่าน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนื่องจากน้ำทะเลนุ่นขึ้นมามากและประกอบกับฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้ปริมาณน้ำที่อยู่ในบริเวณพื้นผิวต่างๆมีปริมาณมากกว่าปกติทำให้เขื่อนต่างๆรองรับน้ำได้ไม่ดีนัก
ความเดือดร้อนยังไงครับชุมชนแห่งนี้
ชุมชนที่มีความเดือดร้อนคือว่าน้ำเวลาน้ำหน้าน้ำมาเนี่ยน้ำมันจะล้นเขื่อนนะครับ
ครับ
ด้านด้านนี้ไปถึงด้านนู้น น้ำจะท่วมหมดเลย
เพราะว่าน้ำในเขื่อนไหล
ครับน้ำ
น้ำน้ำไหลล้นเขื่อนมา
ครับน้ำมันล้นเขื่อนเข้ามา
เป็นเพราะอะไรครับเพราะเขื่อนเขื่อนต่ำเกินไปใช่ไหม
ครับทางนู้นนั่นต่ำ
พอทีมที่มันจะลาด
อ๋อ
น้ำมันจะน้ำเนี่ยมันจะมาทางด้านหลังนู้นกันทีนี้ทางทางชุมชนเราอยากจะได้ท่อครับอยากได้ท่อให้มันมาทางนู้นนะให้มันเข้ามาประสานทางนี้เพราะน้ำท่วมมีอะไรมันท่วมมาทางนู้นมาที
ท่อท่อนี่เป็นมีมีลำรางอยู่ใช่ไหมครับรู้ยังไง
มีครับสามารถทำได้เพราะเจ้าของ
มีครับ
ทำได้นะ
ที่นี้เขาคิดว่าจะทำข้าม ไปถึงฝั่งนู้นเพราะมันไม่มีท่อ
ถ้าเกิดเราไม่วางท่อลงมาในน้ำเนี่ย
โอเคครับหาได้นะหาที่ได้นะ
เดี๋ยวเนี่ยกำลังปรึกษากับเจ้าของที่เขาอยู่
ท่าน
ก็วันก่อนที่เขาบอกกันนะ
ท่านประธานชุมชนท่านกรรมการชุมชนก็หาที่มานะครับว่าหาผ่านยังไงท่อผ่านยังไงนะครับส่วนส่วนเขื่อน
ครับครับ
เนี่ยมันจะมันมันจบตรงนั้นครับมันจะมีท่อ
สันเขื่อนเนี่ย เดี๋ยวสันเขื่อนผมจะให้ผมจะให้ฝ่ายช่าง นะครับ
อืม
ออกแบบนะครับว่าทำยังไงให้สันเขื่อนแล้วก็มีประตูน้ำแ
ได้ได้ ครับครับ เดี๋ยวเรา
ใช่
ต่
จะช่วย
ใช่ครับ
ว่าแต่ว่าต้องการต้องการพื้นที่ที่จะฝังท่อ
ครับ
นะ
ครับ
ได้ได้ครับ
ให้เป็นให้เขาอุทิศเป็นฐานะนะฝังข้อฝังท่อได้
ได้ ครับครับ
ครับครับ
นะเอางั้นนะ
ครับ
ครับ
โดยโดยภาพรวมนะเอาอย่างนี้นะครับวัน
ครับครับ
ครับ
นี้มาเยี่ยม
ครับผมครับ
มันท่วมทุกครั้งที่ฝนตกแรงๆไง
ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่นะซอยนู้นจะท่วมก่อนเพื่อนเพราะมันไม่มีท่อระบายน้ำ
ท่วมมากี่ปีแล้วครับ
คือว่าทุกครั้งที่ฝนตกแรงมันจะท่วมทุกครั้งเลยทุกปีเลย
ทุกปีครับ ทุกถ้าหน้าฝนแล้วก็ทุกปี
โอเคครับจะได้แก้ไขให้นะครับแล้ว
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ฝั่งนู้นจะท่วมมาก่อนแล้วก็จะไล่มานี่
ก่อนหน้านี้เคยมีใครเข้ามาดูแลบ้างไหม
ก็มีครับ
ก็มีมีหน่วยงานเข้ามาดูแต่มันก็แก้ไขไม่ได้อยู่เงี้ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแก้ไขเดี๋ยวแก้ไขให้
ได้ท่านท่านนายกนี่ได้อยู่
นะครับจะดู อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูให้นะครับดูแลให้
ได้เลยครับ
นะครับ
ครับ
เพิ่มเติมของ ของอุทกภัยนะครับทั้งสามแห่งที่มีการไปเยี่ยมเนี่ย ที่เราได้ ไปช่วยเหลือ ฉุกเฉินนะครับก็คือเรื่องของการให้รถสุขานะครับไปไปตามพื้นที่ต่างๆนะครับ นำ รถตักรถขุดนะครับไปช่วยเหลือเพิ่มเติมเนื่องจากว่าเราถึงแม้มีการ เตรียมการไว้ล่วงหน้านะครับเอารถฉุกเฉินเนี่ยเอารถตักรถขุดเนี่ยไปขุดไว้แล้วนะครับแต่ว่าปริมาณน้ำมากกว่าปกติเยอะนะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้จะต้องรถ รถแบคโฮที่อยู่ในอบจเราลงทุกพื้นที่ช่วงนี้นะครับ ก็นี่คือการวิธีการแก้ปัญหาอุทกภัยที่ทำร่วมกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ต้องขอขอบคุณท่านนายกทุกคนนะครับที่กับทีมงานนะครับที่ทำให้เกิดความร่วมมือ ให้บริการพี่น้องประชาชนได้ทันท่วงทีครับ
ค่ะ สำหรับเรื่องการช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย
ครับส่วน เมื่อเช้านี้ครับเป็น เป็นวาตภัยที่เกิดขึ้นมานะครับเนื่องจากเมื่อคืนกลางดึกเนี่ยมี <coughs> มีพายุนะครับในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยหลายพื้นที่ด้วยกันแต่เมื่อเช้าได้มีโอกาสลงพื้นที่ที่ ตำบลศรีสุนทรนะครับ บริเวณ บ้านนิพรเขาล้านนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสคุยกับท่านนายกวรวุฒินะครับทรงยศท่านนายกก็พาผู้ใหญ่บ้านพาทีมงานนะครับลงพื้นที่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เราจะนำ รถกระเช้านะครับเพื่อไปตัดต้นไม้ แล้วก็เลื่อยไม้ต่างๆที่มีปัญหาขวางทางถนนทางถนนนะครับ แล้วก็ ในในแง่ของความร่วมมือนะครับคงจะต้องเอารถ รถแบ็คโฮไปเพิ่มให้นะครับ เพราะว่า น้ำที่แรงขนาดนี้นะครับ ก็มีปัญหาบางแห่งยังเกิดน้ำท่วมอยู่นะครับ ก็จะพยายามทำร่วมครับทำงานร่วมกับทางเทศบาลนะครับศรีสุนทรนะครับ ในการแก้ปัญหา ต้องขอขอบคุณท่านนายกวรวุฒิสองยศด้วยนะครับ กับทีมงานทุกคนนะครับ ที่ทำงานร่วมมือขอบคุณทางปภนะครับบรรเทา สาธารณภัยจังหวัดนะครับ ที่ กำลังทำงานนะครับ เพื่อจะหางบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบวาตภัยในครั้งนี้นะครับ ก็พยายามสำรวจนะครับว่าความเสียหายเป็นเท่าไหร่ ในพื้นที่อื่นได้รับรายงานนะครับว่าตำบลฉลองนะครับ มีบ้านเรือนโดนวาตภัยเช่นเดียวกัน ตอนนี้พยายามจะให้มีการลงพื้นที่นะครับ โดยทางเทศบาลนะครับ จะไปสำรวจความเสียหายในพื้นที่ต่างๆด้วยครับ